สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet นะครับ วันนี้มีประเด็นนะ ทำไมนกพ่อแม่พันธุ์ไม่ยอมเข้ารังนะครับ ซึ่งเป็นคำถามจากเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งนะครับถามเข้ามาถึงผมว่าไปซื้อนกพ่อแม่พันธุ์นะครับมาจากที่อื่น เพื่อจะเอามา ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อที่บ้านเขา แล้ว ในช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูของนกที่ต้องจับคู่ผสมพันธุ์แล้วนะครับแต่ว่านกเนี่ยยังไม่ยอมเข้ารังกันนะครับไม่ยอมเข้ารังเลยซึ่งกรงก็กว้างนะครับก็เลยเป็นคำถามที่มีประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาตอบนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยคิดว่ามาจากนกเพิ่งย้ายสถานที่ครับ ย้ายสถานที่มาใหม่นะครับซึ่งนกจะต้องมาเจอกับสภาพแวดล้อมที่ใหม่ๆไม่เคยชินนะครับ แล้วก็สภาพอากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคของบ้านเราเนี่ยช่วงนี้อย่างเช่นภาคกลางก็ ยังมีฝนอยู่แต่ทางเหนือเนี่ยเริ่มหนาวแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้นกตัวนั้นยังปรับสภาพไม่ได้นะครับ แล้วก็นกยังอย่าไม่รู้สึกปลอดภัยนะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนสถานที่ใหม่ก็ยังแบบไม่คุ้นเคยกับสถานที่ใหม่ๆ ที่เขาได้มาอยู่นะฮะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับก็คือคำตอบคือต้องให้เวลาเขานิดนึงแล้วก็ ลองไปดูในข้างๆรังนะฮะถ้าเกิดว่ามันโล่งเกินไปเนี่ยเราควรจะหาพวก ผ้าใบพวกสังกะสีอะไรพวกนี้ครับมาปิดนะให้มันดูทึบๆหน่อยนะครับซึ่งเขาจะได้รู้สึกปลอดภัย พอถ้านกรู้สึกปลอดภัยแล้วเนี่ยแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานที่ใหม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ เข้ารังนะครับแล้วก็จะเริ่มผสมพันธุ์นะครับ ก็ช่วงนี้ต้องให้โอกาสเขานิดนึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของนกที่กำลังจับคู่นะฮะซึ่ง จับคู่กำลังจีบกันแล้วก็กำลังจะผสมพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอาหารในเรื่องของวิตามินนะครับอาหารวิตามินผลไม้ พวกนี้อย่าให้ขาดนะฮะอย่าให้ขาดให้เขากินให้อิ่มให้เขากินให้เหลือเลยยิ่งดีนะครับมีให้กินให้อิ่มให้เหลือเฟือนะครับ พอช่วงนี้ต้องบำรุงเขาเยอะๆนะฮะโดยเฉพาะที่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยครับเพราะว่าพอถึงช่วงที่เขาออกลูกแล้วเนี่ย เขาจะต้องใช้พลังงานเยอะนะครับอาหารส่วนมากที่เขากินเข้าไปเนี่ย แทบจะไม่ได้ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าต้องไปขย้อนไปป้อนลูกทั้งหมดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับช่วยกันดูแล นกของเราอย่างดีนะฮะช่วงนี้ต้อง take care หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามิน ผสมน้ำนะฮะให้กินทุกวันนะครับให้กินทุกวันได้เลยนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับ ให้เยอะๆเลยแล้วก็พวกอาหารแห้งหรือว่าผลไม้อัดเม็ดอาหารเม็ดอะไรพวกนี้ครับที่มันมีคุณค่าสูงๆทางประโยชน์สูงๆพวกหวยหมออะไรเงี้ยให้ได้เลยนะฮะช่วงนี้เพราะว่า เขาจะเก็บเขาจะกินกินกินแล้วเก็บไว้เป็นพลังงานนะครับเอาไว้ใช้ตอนที่เขาเลี้ยงลูกน้อยนะครับ วันนี้ก็ฝากเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกกันไปดูแลนกกันนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูแลเขาดีนะครับเดี๋ยวเขาจะมีผลงานจะมีเจ้าตัวน้อยเจ้าตัวเล็กตัวน้อยมาให้เราได้ชื่นชมแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามแล้วก็ขอให้มีความสุขในการเลี้ยงนกประสบความสำเร็จนะครับได้ลูกน้อยออกมาได้ชื่นชมกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ